สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้วนะฮะ เทรดแบบสันติวิธีนะฮะโบลบอทเอฟเฟกนะฮะ แล้วก็ forex หยินหยางนะฮะ Daily Life ประจำวัน วันนี้วันเสาร์ที่ 8 เดือน 8 เลขสวยนะ เลขที่ผมชอบด้วย ขอแชร์แป๊บหนึ่งนะฮะ ช่วยกันแบ่งปันกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ โอเค <coughs> เรียบร้อย ไม่รู้ไมค์มัน ปกติหรือเปล่านะ เหมือนทุกวันหรือเปล่า พอดีตะกี้มันช็อตอยู่แป๊บนึงนะ ผมไปชนสายมัน ช็อต วันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ จะเป็น TRADETALK นะฮะ ของเรื่องของ Physiology นะ เกี่ยวกับ จิตวิทยาในการเทรดนะครับ โอเค วันนี้เราจะมา start with why นะฮะ ทำไมนะครับ เราจะเทรดไปทำไม <coughs> ตัวนี้เป็นส่วนหนึ่งนะฮะ ของ ที่ เอามาจากนะฮะ อาจารย์ของผมนะฮะ อดัมคูนะครับ <coughs> เป็นส่วนหนึ่งของ Successful Formula นะครับ ที่เขาสอนเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยานะครับ นี่ฮะ start with why นะฮะ why เราเทรดไปทำไมนะครับ โอเค <coughs> ผมสมมุติว่าไอ้นี่นะฮะ คือดวงจันทร์นะครับ ดวงจันทร์ ดวงจันทร์ ดวงจันทร์นะฮะ ไม่ได้ลูก โบลิ่งนะ อ่ะ ใส่อีกหน่อยแล้วกัน อ่ะ นี่คือดวงจันทร์ อันนี้คือโกนะฮะ โก นะฮะ goal คือเป้าหมายของเรานะครับ <coughs> เป้าหมายในการเทรดนะฮะ แน่นอนนะฮะ ทุกคนก็ ที่เทรดเนาะก็น่าเกี่ยวกับส่วนใหญ่เนาะก็จะเกี่ยวกับเรื่องการเงินผลกำไรนะครับ กำไร profit นะครับ profit ต่างๆแล้วถ้านี่ฮะคือตัวคุณนะครับ คุณเป็นจรวดนะอีลอน มัสก์เนี่ย จรวดเดี๋ยวนี้เขาสวยแล้ว อีลอน มัสก์คุณคืออีลอน มัสก์ SpaceX เนี่ย SpaceX อันนี้ตัวคุณนะฮะ ตัวคุณนะฮะก็คือคุณจะพุ่งไปสู่เป้าหมายเนาะ คุณจะไปยังดวงจันทร์นะครับ คือ คุณจะเทรด เพื่อที่จะกำไร นะฮะ แล้วก็นำไปสู่เป้าหมายเนาะก็คือผลกำไรในการเทรดนะครับ ทีนี้ คุณรู้แล้วนะครับว่าอะไร นะครับ อะไร คือสิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องการอยากได้ผลกำไรจากการเทรด นะ แล้วก็ how วิธีการนะฮะ คุณรู้แล้วล่ะว่าวิธีการคือยังไง คุณมีเทคนิคมากมาย มีแนวทางนะฮะ มีแผนการเทรด ทุกคนรู้ ทั้งหมดฮะ อันนี้ก็รู้ อันนี้ก็ตรงกันเนาะ ตรงกับทุกคน ตรงกับทุกคน วิธีการนะฮะ แล้วก็อะไรคือเป้าหมายนะ อันนี้ทุกคนรู้ ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกัน แล้วก็ใช้วิธีการเดียวกัน แต่อะไรฮะที่ทำให้เราไปถึงเป้าหมายพวกนี้ นะฮะ ถ้าจรวดเนาะ ถ้าจรวดวิ่งไปดวงจันทร์ อะไรเป็นตัวผลักอะไรเป็นตัวผลักจรวดให้ไปสู่ดวงจันทร์ อะไรเป็นตัวผลักฮะ คือเชื้อเพลิงนะฮะเชื้อเพลิงนะฮะจะเป็นคนผลักคุณ ด้วยวิธีการที่คุณกำหนดไว้แล้วเพื่อให้ไปสู่เป้าหมาย ซึ่งวิธีการนี้ก็คือ why หรือ ทำไม นะครับ คุณเทรดไปทำไมคุณเทรดไปเพื่ออะไรนะครับ คุณจะ ต้องการเป้าหมายพวกนี้ไปเพื่ออะไร คุณต้องตอบคำถามตัวเองในข้อนี้ก่อนนะครับ เพราะแต่ละคน why ไม่เหมือนกันเนาะ ไม่เหมือนกัน ถึงแม้คุณรู้ว่าคุณจะไปไหน คุณรู้ว่าวิธีการจะไปยังไงแต่ว่า why ของแต่ละคนต่างกัน ฉะนั้นคุณต้องหาจุด ต้องหานะฮะต้องหาว่า ทำไมคุณถึงอยากเทรดได้กำไรทำไมคุณถึงต้องการถึงเป้าหมายนั้น อันนี้ไม่ใช่เฉพาะการเทรดเนาะ <coughs> อดัมคูเรียกมันว่ามันเป็น successful formula รวมถึงชีวิตด้วยไม่รวมถึงแค่การเทรด ฉะนั้นโจทย์ของ <coughs> คลิปนี้นะฮะมันเป็นการตั้งคำถามว่า คุณต้องหานะฮะว่าคุณเทรดไปทำไม เทรดเพื่ออะไร คนความรู้ นะความรู้ knowledge เทรดเพื่ออยากรู้เฉยๆ เทรดเพื่อกำไร เทรดเพื่ออะไรต่างๆนานานะ แต่ว่า อะไรเนี่ยที่มันเป็นแรงผลักดันของคุณนะแรงผลัก บางคนบอกว่าต้องการรายได้เสริม ต้องการ มีชีวิต อิสระนะฮะ มีอิสรภาพ บ่อยๆนะทางการเงินเงี้ย มีอะไรอีกอ่ะ ก็คือส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินเนาะพวกรายได้พวกอะไรพวกเนี้ย เนาะ อะไรนะ บางทีเป็นเรื่องของเบื่องาน เบื่อเจ้านาย นี่ฮะไอ้พวกเนี้ย คุณต้องใช้เป็นแรงในการขับเคลื่อนนะฮะ แรงขับเคลื่อนเพื่อจะผลักคุณไปถ้าคุณไม่มีแรงขับเคลื่อนพวกนี้ คุณก็นั่งได้แต่ดูวิธีการดูแต่เป้าหมาย เราเห็นดวงจันทร์ทุกคืนนี่ฮะเราเห็นอยู่ทุกคืน เห็นคนสำเร็จแล้วสำเร็จเล่าเห็นคนสร้างกำไรได้สร้างกำไรเล่า แล้วก็คุณก็เห็นเขาก็มีการแชร์วิธีการ แชร์เทคนิคต่างๆนานา ให้เราได้เห็นอยู่แล้วนะฮะให้เราได้เห็นอยู่แล้ว แต่ ถ้าคุณยังนั่งเฉยๆ ยังอยู่เฉยๆนะครับ ไม่มีแรงผลักดัน ไม่มีอะไรพุชตัวคุณออกจากจุดจุดเดิมเนี่ยไม่มีอะไรแรงผลักจรวดมันวางอยู่ตรงนี้มันวางอยู่ที่เดิมถ้ามันไม่มีเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีคนไปจุดเชื้อเพลิงมันนะ มันก็ไปไม่ได้นะฮะถึงแม้คุณมีวิธีการ คุณรู้ว่าเป้าหมายคุณคืออะไรแต่จรวดมันก็จะยังอยู่ที่เดิมแบบนั้นนะฮะมันไม่ไปไหน จนกว่าคุณจะเติมเชื้อเพลิงให้มันแล้วก็จุดเชื้อเพลิงนั่นแหละ เพื่อให้จรวดมันทะยานไปถึงเป้าหมาย นะฮะ ลอง เอาไปตอบคำถามดูนะฮะว่า คุณจะใช้อะไร นะฮะ ทำไมคุณเทรดไปทำไม คุณจะใช้อะไรเป็นใน แรงผลักดันคุณนะครับในการนำไปสู่เป้าหมาย นะ อันนี้ก็ฝากเอาไว้นะฮะ สั้นๆสำหรับคลิปวันนี้ก็ ถือว่าพูดคุยกันเฉยๆ นะ พักผ่อนนะ ตามข่าวม็อบมาเยอะนะฮะเดี๋ยวเครียดเนี่ยก็เลยแบบว่า ลองหาเรื่องเครียดเรื่องอื่น กลายไปปวดหัวแทนนะฮะว่าแบบเฮ้ยอะไรคือแรงผลักดันของเราวะที่เราแบบว่า อยากให้ไปถึงเป้าหมายอะไรอย่างเงี้ย นะคุณลองไปคิดดูนะฮะคุณลองไปคิดดู ถ้ารู้นี่ตอบผมด้วยใต้คอมเมนต์นะฮะ ใครอยากแชร์เนาะว่าแบบ why ของแต่ละคนเป็นยังไงหรืออะไรก็ตามนะฮะ ก็คือแชร์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับทั้ง3เพจบางเพจผมอาจจะยังไม่ได้เข้าไปดูเนาะคือแบบว่า ตอนไลฟ์อ่ะมันไลฟ์อยู่เพจเดียวอันนี้นี่เคยบอกไปแล้วว่ามันไลฟ์อ่ะมันไลฟ์อยู่เพจเดียว ดังนั้นเนี่ยถ้าคนที่ทักมาในเพจอื่นๆน่ะบางทีมันไม่เห็นแต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมจะตามไปตอบให้นะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะฮะขอบคุณที่คนที่ทักทายมา ขอบคุณที่ยังติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้ว ยังไงเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะฮะวันนี้ก็เอาสั้นๆประมาณนี้แหละเนาะ หอมปากหอมคอวันนี้วันหยุดเนาะหลายคนก็พักผ่อนกัน ผมก็ดันหาคำถามน่าปวดหัวไว้อีกนะอย่างน้อยนะฮะเสาร์อาทิตย์คุณลองเอาไปคิดดูนะฮะว่าอะไรคุณจะใช้อะไรในการเป็นแรงผลักดันในการเรียนรู้ของคุณในการ ไปสู่เป้าหมาย ของการเทรด ที่สำเร็จและสร้างผลกำไรได้นะครับ เจอกันวันพรุ่งนี้นะฮะทั้ง3เพจเทรดแบบสันติวิธีบริบทเอฟเฟกต์ forex หยินหยางแล้วก็ YouTube นะฮะ เทรดแบบสันติวิธีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ